สวัสดีครับ วันนี้ก็นำผู้ชมมาชมนะครับพระปิดตานะครับ ซึ่งเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็จัดสร้างขึ้นในปี 2531 นะครับ ซึ่งเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ ก็หลวงพ่อแพรนี้ท่านก็เป็นนะครับสมเด็จสังฆราชนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับก็ ฉายาของท่านก็คือเทพเจ้า แห่งแม่ลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับ ซึ่ง เป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาอีกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้จัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้ขึ้นในปี 2531 ซึ่งเป็นรุ่นแรกของการสร้างปิดตาของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผง นะครับ เนื้อผงผสมว่านนะครับ ก็จะมีกากกายักษ์ผสมผสานนะครับ มวลสาร108ที่อยู่ตามองค์พระนะครับ ก็จะมีฝังตะกรุดทองแดงฝังตะกรุดทองคำที่อยู่ตามองค์พระนะครับ แต่ ก็ฝังมิดนะครับ โดยที่ว่าไม่เห็นตะกรุดนะครับ แต่องค์นี้ก็คือเนื่องจากเวลาที่นานพอสมควร นะครับ ก็ความกร่อนแล้วก็ เริ่มจะยุบย่นลงไป ก็ทำให้ตะกรุดโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบต่างๆที่อยู่ตามองค์พระนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงความเก่าได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับเห็นความกุก่อน แต่ว่าตัวหนังสือก็ยังบ่งบอกนะครับว่าเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ อย่างยิ่งสำหรับปิดตาหลวงพ่อแพรนะครับ ในการเขียนยันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะบ่งบอกว่านี่คือยันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ในองค์พระนะครับ ในองค์พระต่างๆ ก็จะมี พวกผงพุทธคุณที่จะโผล่ขึ้นมานะครับ ไขความเก่านะครับ เริ่มจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ ก็ในปี 2531 กับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ปิดตารุ่นนี้นะครับ ปิดตารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งพุทธคุณนะครับก็เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ค้าขายเมตตามหานิยม การเจรจาต่างๆนะครับ ผู้ที่นำไปใช้ก็พูดกันเสียงเดียวว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับ น่าใช้มากนะครับ เพราะว่าก็ประสบความสำเร็จในการติดต่องานต่างๆ ที่นำไปใช้นะครับ ก็อยู่กับความศรัทธาครับ ครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ